ข้ามจากบอลอังกฤษไปที่บอลสเปนนะครับเป็นข่าวคราวอาการบาดเจ็บล่าสุดของสองนักเตะตัวหลักของสโมสรเรอัลมาดริดก็คือมาร์เซโลและทางด้านลูก้าโมดริชครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายของแฟนๆราชันชุดขาวครับเริ่มจากคนนี้ครับมาร์เซโลแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านซ้ายคาดว่าต้องพักฟื้นรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนครับส่วนฝั่งของลูก้าโมดริชครับก็เป็นกองกลางห้องเครื่องชาวโครเอเชียนั้นก็มีอาการบาดเจ็บที่ขาขวาต้องพักประมาณหนึ่งสัปดาห์อาการบาดเจ็บของมาร์เซโลนั้นทำให้เขาต้องพลาดลงสนามในการช่วยทีมราชันชุดขาวลงแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกที่ทางด้านเรอัลมาดริดจะพบกับนาโปลีต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับถือเป็นปัญหานักเตะบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องกับทีมเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าตอนนี้มีนักเตะที่เจ็บไปแล้วหลายรายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเปเป้เจ็บกล้ามเนื้อดานิเอลกาบาคารเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าฮาเมสโรดริเกวสครับเจ็บกล้ามเนื้อน่องรวมทั้งเกเรตเบลนั้นก็เจ็บข้อเท้าขวาและยังไม่มีกำหนดคืนสนามด้วยนะครับโปรแกรมต่อไปในเกมนัดกลางสัปดาห์ของเรอัลมาดริดนั้นจะบุกไปเยือนเซลตาบิโกในฟุตบอลถ้วยโกปาเดลเรย์รอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองครับนัดแรกนั้นแพ้ในบ้านให้กับเซลตาบิโกหนึ่งต่อสองก็ต้องกลับมาคืนฟอร์มให้ได้ถ้าหวังจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับผลงานก็ค่อนข้างแย่แต่ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของลาลีกาสเปนอยู่นะครับก็ต้องติดตามเชียร์กับแฟนๆของราชันชุดขาวครับ